สวัสดีครับ กลับมาพบกับ nana สาระอีกเช่นเคยนะครับ ในส่วนของวันนี้ครับ nana สาระก็ยังคงอยู่ในเรื่องของโปรแกรม Adobe Dreamweaver นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับการเขียนเว็บไซต์นั่นเอง โดยวันนี้ครับ nana สาระจะแนะนำเรื่องของการใช้ในส่วนของเมนูที่ชื่อว่า Dropdown นั่นเองนะครับ Dropdown นะครับจะเป็นเมนูที่เวลาที่เราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย แล้วก็จะมีเรื่องของเมนูเนี่ยโผล่ออกมาด้านข้างหรือว่าด้านล่างอย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราไปเริ่มกันเลยแล้วกัน ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะทำนะครับในเว็บไซต์ เราจะต้องทำการสร้างไซต์ขึ้นมาก่อน ผมก็จะเลือกมาที่ในส่วนของ New Site ตัวนี้ครับ แล้วก็เลือกพื้นที่ในการเก็บงาน ซึ่งนะครับผมได้สร้างโฟลเดอร์หนึ่งไว้ที่ไดดีเรียบร้อยแล้วก็คือโฟลเดอร์เว็บไซต์ จากนั้นผมเลือกโฟลเดอร์ที่ผมต้องการเลยครับ แล้วก็กดปุ่ม select ได้เลย แล้วจากนั้นชื่อไซต์ครับผมก็ตั้งขึ้นมานะครับ อันนี้ผมจะตั้งชื่อไซต์ว่าเว็บไซต์แล้วกันนะครับ เมื่อผมทำการตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ผมก็จะทำการกดปุ่ม save ไป แค่นี้ครับเราก็จะได้ในส่วนของไซต์นะครับที่เป็นเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วฝั่งทางด้านนี้นะครับก็จะขึ้นโชว์ ทีนี้มาดูวิธีการสร้างเมนู Dropdown ผมจะใช้ในลักษณะที่เป็นภาษา HTML นะครับตรงนี้ แล้วผมจะทำการนะครับสร้างฟอร์มขึ้นมาก่อน ก็จะมาเลือกในส่วนของ Table ตัวนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นในลักษณะนะครับ3คอลัมน์3แถวแล้วกันนะครับ ตัวนี้ พอเลือกปุ๊บนะครับ ก็จะปรากฏในส่วนของหน้าของดีไซน์ตัวนี้ จะสังเกตว่านะครับตัวพวกนี้ครับมันไม่ได้อยู่ตรงกึ่งกลาง เพราะฉะนั้นนะครับเราทำให้อยู่กึ่งกลางโดยวิธีการคลุมตัวนี้ครับคลุมตาราง แล้วจากนั้นมาในส่วนของ format นะครับ แล้วก็เลือกการจัดรูปแบบให้อยู่กึ่งกลางซะนะครับ เลือกเป็น center แล้วจากนั้นครับผมก็ทำการขยายนะครับ ตรงส่วนนี้ ยืดออกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผมก็ทำการขยายตรงส่วนของด้านบนตัวนี้ครับ แล้วก็ทำการคลุมทั้ง 3 ช่องและเลือกนะครับในส่วนของ Merge Cell นะครับ หรือว่าประสานเซลล์นั่นเอง เรียบร้อยนะครับ พอประสานเซลล์เสร็จเรียบร้อยครับ ช่องข้างบนตัวนี้ผมจะทำให้เป็นในส่วนของการใส่แบนเนอร์นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องกำหนดในช่องของตารางครับ ผมมาที่คำสั่งโค้ดนะครับ ตัวนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะใส่ในส่วนของความสูงของตารางนะครับ เนื่องจากว่าความกว้างเนี่ยผมกำหนดไว้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง height ครับ ตรงในส่วนของTD ตรงนี้ครับ ผมก็จะกำหนดไปสักประมาณ 250 แล้วกันครับ ตัวนี้มันจะคิดเป็นค่าของพิกเซลนะครับ แล้วเราก็เลือกในส่วนของดีไซน์เนี่ยครับ เราก็จะได้กรอบตัวนี้ครับที่เราใส่ในส่วนของแบนเนอร์นะครับ จากนั้นผมใส่สีพื้นหลังหน่อยนะครับ เพื่อให้รู้ว่านี่จะเป็นในส่วนของแบนเนอร์ ทีนี้ในช่องพวกนี้ครับ ช่องพวกนี้ ผมจะทำการใส่พวกเมนูครับ เพื่อทำให้เป็นตัว dropdown จากนั้นครับตรงส่วนข้างล่างตัวนี้นะครับ ผมจะทำการผสานเซลล์นะครับ โดยที่นะครับผมจะตีกรอบตรงนี้ครับไว้สำหรับ ใส่เนื้อหาที่ผมจะใส่ในภายหลังนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการใส่ในเรื่องของเมนู dropdown นะ ตรงส่วนนี้ครับผมจะใส่สีพื้นหลังไว้ก่อน เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าตรงส่วนนี้คือเราจะใส่เนื้อหานะ เราจะได้ไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับ ผมจะใส่เป็นสีเทาๆตัวนี้ไว้นะครับ ส่วนของตัวข้างบนตัวนี้ครับ ในช่องแรกนะครับ ผมจะใส่ในเรื่องของการสร้างเว็บลิงก์ทั่วไปนะครับ ผมก็จะมาที่เมนู Insert นะครับ จากนั้นเลือกในส่วนของ Spline นะครับ แล้วก็เลือก Spline Menu นะครับ แล้วจากนั้นทำการกดโอเคซะ เขาจะถามให้เราเซฟไฟล์นะครับ ผมก็จะเซฟไฟล์ไฟล์แรกของเว็บไซต์ครับ จะต้องตั้งชื่อว่า index เสมอ แล้วใส่เป็น index.html นะครับ แล้วทำการเซฟไป เรียบร้อยครับ พอเซฟไปปุ๊บเสร็จเรียบร้อยสังเกตฝั่งทางด้านขวามือจะขึ้นชื่อไฟล์ที่เราเซฟไว้เรียบร้อย และจากนั้นนะครับ ตรงส่วนของ Spline Menu Bar เขาจะให้เราเลือกว่าเราต้องการจะเลือก dropdown แบบไหนนะครับ แบบที่ 1 ก็คือแบบแนวตั้งก็คือเวลาที่เอาเมาส์ไปชี้ครับ พวกเมนูก็จะปรากฏด้านล่าง แบบที่2นะครับก็คือเอาเมาส์ไปชี้เมนูก็จะปรากฏด้านข้าง วันนี้ผมขอลองในส่วนของตัวที่ออกมาเป็นแนวตั้งนะครับ ก็คือเมนูลงไปด้านล่างนะครับ กดปุ่มโอเคนะครับปุ๊บไปนะครับ จากนั้นนะครับสิ่งที่จะปรากฏขึ้นมาก็คือตรงส่วนของ Spline Menu Bar นะครับ ก็คือ Spline Menu Bar ตัวที่ 1 นี่แหละ จะสังเกตว่านะครับตัวโปรแกรมเขากำหนดมาให้ 4 ตัวนะครับ ผมจะเอาไว้เพียงแค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นตัวที่ 2 ตัวนี้ครับผมลบออก ตัวที่ 3 ลบออกนะครับ แล้วก็ตัวที่ 4 ครับผมก็จะลบออกด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมจะเหลือเพียงแค่ตัวที่ 1 ตัวเดียวนะครับ แล้วจากนั้นนะครับตรงส่วนของตรงนี้ครับตัว item 1ผมจะบอกว่านี่คือเว็บไซต์ทั่วไปครับ ผมก็จะพิมพ์ลงไปเลยครับ ตรงช่องนี้นะครับ ช่อง text เรียบร้อยนะครับ จากนั้นผมมาคลิกที่ในส่วนของ item 1ครับ ตัว item ตัว1นะครับ ตัวที่1เนี่ยผมจะพิมพ์ในส่วนของ Google นะครับ ก็คือจะทำเป็นลิงก์ไปที่ Google ตัวที่2นะครับ ผมก็จะใส่ในส่วนของ YouTube ตัวที่3นะครับ ผมก็จะใส่ในส่วนของ Facebook นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง 3 ตัว ทีนี้เราลอง preview ดูนะครับ ดูซิว่ามันจะขึ้นเป็นในลักษณะที่ผมได้บอกไว้ก่อนหน้านี้ไหมนะครับทำการเซฟไฟล์นะครับ เรียบร้อยนะครับ ลอง preview ดูในส่วนของ Google Chrome นะครับ รอมันประมวลผลสักครู่หนึ่ง เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยครับ สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาครับ ตรงนี้ครับ ตรงส่วนของ Dropdown ตัวนี้จะขึ้นในส่วนของเมนูที่ชื่อว่านะครับเว็บไซต์ทั่วไปและมีคำว่า Google YouTube และก็ Facebook นะครับ แต่สิ่งที่เราตั้งค่าไว้ครับ ก่อนหน้านี้มันหายไป เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงช่องนี้นะครับ ผมคลิกที่ช่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะคลิกดูนะครับ จะสังเกตว่านะครับ TD ตรงนี้ครับ เนื่องจากว่ามันติดกันนะครับ ผมก็จะใส่ค่า height ลงไปใหม่นะครับ แล้วก็ทำการเซฟใหม่ซะ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเรียบร้อยแล้ว จะสังเกตว่านะครับมันมีตัวนี้ให้เสร็จสับเรียบร้อย แต่ทีนี้บางทีครับคำตัวนี้มันอาจจะ ยาวนะครับ มันอาจจะยาวมากกว่านี้ มันอาจจะตกไปอยู่บรรทัดที่ 2 เพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีการแก้อย่างไร ให้เรานะครับมาเลือกที่เมนูนะครับ ตรงส่วนนี้ที่เป็นคำสั่งตัวนี้ครับ เราจะเลือกนะครับ Spline Menu Bar Horizontal นะครับ ตัวนี้ นะ จากนั้นนะครับเราก็จะเลือกในส่วนของโค้ดดูซะนะครับ เราก็จะมาดูค่าแต่ละตัวนะครับ เราจะหาค่าของความกว้างของมันนะครับ เนื่องจากว่า เมื่อตะกี้ครับ ตัวนี้มันแคบเกินไป เราจะกำหนดค่าความกว้างของมัน เราก็จะต้องใส่ ในส่วนของค่าวิดนะครับ เราก็จะมาหาค่าวิดตอนนี้ค่าวิดก็คือ 8 em นะครับ ผมจะลองใส่ไปสัก 12 em ดูนะครับ ใส่ไป 12 นะครับ แล้วจากนั้นทำการเซฟไฟล์ไป นะ แล้วผมก็จะทำการ preview ไปนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้กว้างขึ้นแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ยังแคบอยู่นะครับ 2 ตัวนี้ยังแคบอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหานะครับ ไปหาตัวถัดไปที่เราจะแก้ไขก็คือหาค่า width ตัวถัดไปนะครับ เราก็มาเจอตัวนี้ครับ เป็น 8.2 em นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นกรอบสำหรับตัวอักษรนะครับ ตัวนี้ผมก็จะลองใส่ไป 12 ดูเช่นเดียวกันนะครับ แล้วทำการเซฟไฟล์ดูนะครับ พอเซฟเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็มาดูตรงส่วนนี้นะครับ จะสังเกตว่านะครับ ตัวส่วนนี้มันไม่ได้ยืดออก แต่ว่านะครับจริง ๆ แล้วมันจะมีกรอบข้างหลังตรงนี้ครับ ด้านหลังตัวนี้ที่มันจะเหลือนะครับ มันจะตีออกมาให้พวกเราแล้ว แต่พวกเราอาจจะยังไม่เห็นแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ เราเลื่อนลงมาตัวต่อไปนะครับ เราจะหาค่าของวิดนะครับ ก็คือค่าของตัวนี้ครับ ซึ่งเป็น 8.2 อยู่นะครับ ผมจะใส่เป็นค่า 12 อีกทีหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้กรอบตัวนี้ก็จะออกมาพอดีกับตัวเมนูข้างบนแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการใส่นะครับ ใส่ลิงก์พวกนี้ครับ Google YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ผมจะปิดพวกที่ผมเปิด ทั้งหมดนี้ออกไปก่อนนะครับ ผมจะเปิดในส่วนของ Google ขึ้นมานะครับ สาเหตุที่ผมต้องเปิดเว็บไซต์พวกนี้ครับผมต้องการคัดลอกลิงก์ของเขาไปนะครับบางทีเราพิมพ์เองเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้วิธีการนี้นะครับผมก็เลือกมาที่ Spy Menu Bar อีกครั้งหนึ่งเลือกมาที่ Google นะครับแล้วผมทำการนะครับวางตัวนี้ลงไปนะครับตรงช่อง Target ตัวนี้ครับผมใส่ underscore ครับแล้วก็ blank ครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้เปิดแท็บใหม่ขึ้นมานั่นเอง จากนั้นนะครับผมก็จะทำการนะครับเซฟไปนะครับ ไปที่เมนูไฟล์แล้วเลือกเซฟนะครับแล้วจากนั้นลอง preview ดูใหม่ครับ เห็นไหมครับตอนนี้นะครับ Google นะครับคลิกปุ๊บนะครับเด้งขึ้นมาแล้วนี่ก็คือการใส่นะครับลิงก์ที่เมนูนะครับจากนั้นครับผมจะลองคลิกที่ YouTube นะครับไม่ไปนะครับจะสังเกตว่าตรงนี้ขึ้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วนะครับขึ้นเครื่องเป็นเครื่องหมาย sharp นั่นเอง นะครับเพราะว่า YouTube เรายังไม่ได้ใส่เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องเปิดในส่วนของ YouTube ขึ้นมา จากนั้นนะครับเราก็ทำการคัดลอกลิงก์ของ YouTube ไป แล้วก็มาใส่ตรงช่องนี้ครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ Target ตัวนี้ครับเป็น blank เหมือนเดิมนะครับ BLANK ครับก็คือการเปิดแท็บใหม่นั่นเอง รวมไปถึงนะครับ Facebook ด้วยนะครับตัวนี้ผมจะทำไปเลยแล้วกันนะครับผมก็จะเปิดในส่วนของ Facebook ขึ้นมา ตัวนี้นะครับแล้วผมก็จะทำการคัดลอกลิงก์ของ Facebook ไปด้วย แล้วก็มาใส่ในส่วนของ Facebook ครับตัวนี้ในช่องลิงก์ครับ แล้วก็จะวางตรงนี้ไว้นะครับในส่วนของ underscore blank ครับก็คือการเปิดแท็บใหม่นั่นเองนะครับ แล้วจากนั้นครับผมก็ทำการเซฟซะ แล้วก็ลอง preview ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับผมจะปิดพวกที่เปิดไว้อยู่ก่อนหน้านี้ครับปิดออกไปให้หมดผมจะลองคลิกดูใหม่นะครับตอนนี้นะครับเอาเมาส์มาชี้ที่เว็บไซต์ทั่วไปครับขึ้นเมนูขึ้นมาแล้วจากนั้นผมเลือก Google นะครับปุ๊บนะครับมาที่ Google เลือก YouTube นะครับเด้งแถบใหม่ขึ้นมานะครับเปิดไปที่ YouTube จากนั้นเลือก Facebook ครับไปที่แถบใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ก็คือวิธีการสร้างเมนู Dropdown แล้วพวกที่เหลือล่ะครับพวกที่เหลือเราก็ต้องมาจัดช่องอย่างนี้ครับจัดช่องอย่างนี้ แล้วเราก็ใส่คำอื่นๆลงไปนะครับตอนนี้เราได้ตัวที่1แล้วนะครับเราได้ตัวที่1เพราะฉะนั้นเราสามารถทำตัวที่2ได้นะครับทำตัวที่2ได้เราสามารถคัดลอกตัวนี้ไปเลยก็ได้หรือเราจะไปแทรกใหม่ก็ได้ครับตรงนี้สำหรับผมแล้วนะครับผมก็ทำการคัดลอกนะครับแล้วก็มาวางตัวนี้เลยนะครับแล้วก็จะขึ้นเป็น Spline เมนูตัวที่2นะครับตัวนี้นะครับผมก็อาจจะบอกว่านะครับตัวนี้เป็น ลิงก์ทั่วไปแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับผมก็มาเปลี่ยนตรงพวกนี้ครับตัวพวกนี้ครับบางคนอาจจะบอกว่าแล้วมันเพิ่มได้ไหมมันเพิ่มได้นะครับเราเพียงแค่กดเครื่องหมายบวกตัวนี้ครับ จากนั้นเราก็แก้ไขตรงช่องตัวนี้ครับช่องเทคตัวนี้ แล้วนะครับผมอาจจะบอกว่านะครับ พยาบาลแล้วกันครับ อันนี้ลองใส่ไปมั่วๆดูนะครับพยาบาลแล้วผมก็จะไปเปิดหาในส่วนของ Google นะครับหาในส่วนข้อมูลของพยาบาลครับ ผมลองเลือกตัวนี้ดูนะครับแล้วผมคัดลอกตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็มากำหนดในส่วนของพยาบาลตัวนี้ ใส่ตัวนี้ไปนะครับ target นะครับก็เหมือนเดิมครับผมใช้เป็น underscore bank ถ้าใครไม่ใส่นะครับมันจะเปลี่ยนหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับไปเป็นหน้าเว็บไซต์อื่นนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะไม่แก้นะแต่ว่าผมจะลองเปลี่ยนคำนะแต่ว่าลิงก์ผมไม่แก้ ผมก็อาจจะบอกว่าเป็นพวกตำรวจพวกทหารอะไรอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับทำการเซฟไฟล์ซะ จากนั้นลอง preview ดูครับ เรียบร้อยแล้วครับเราได้ตัวที่2มาเรียบร้อยเห็นไหมครับตอนนี้นะครับเวลาที่เราเอาเมาส์มาชี้เว็บไซต์ทั่วไปก็จะขึ้นในส่วนของเมนูที่เป็นตัว dropdown แล้วนะครับแล้วก็เอาเมาส์มาชี้ตรงลิงก์ทั่วไปตัวนี้ก็จะขึ้นในส่วนของตำรวจทหารครูพยาบาลคลิกดูที่พยาบาลครับ ก็จะขึ้นในส่วนของคณะพยาบาลศาสตร์ของเขานะครับที่เราไปคัดลอกลิงก์มานะครับส่วนตัวนี้ครับตัวเส้นพวกนี้เราสามารถนะครับกำหนดเส้นตัวนี้นะครับให้มันหายไปได้นะครับโดยการนะครับกำหนดส่วนของ border ตัวข้างล่างตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับกำหนดให้เป็น0ทั้ง2ตัวซะนะครับแล้วก็ทำการเซฟแล้วก็ preview ดูใหม่ แค่นี้เองครับ เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือการใช้เมนู Dropdown หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับนะครับ คนที่จะเป็น webmaster นะครับเวลาที่เราจะแก้ไขเราจะทำยังไง ท้ายที่สุดแล้วนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง nana สาระให้กับผมด้วยเพื่อที่ว่าผมจะได้มีกำลังใจไปหาแนวคิดนะครับไปหาคอนเทนต์ดีๆมาแนะนำได้ต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ